สวัสดีค่ะทุกคนนี่เราสู่ Sasi earth channel ค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่กับพี่เอิร์ธเองจ้าแล้วก็อยู่กับพี่นัทค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้นะคะพวกเรามาอยู่ใน map มินิเกมหรรษาค่ะ กลับมาอีกครั้งเนาะจากการที่ไม่ได้เล่นอย่างนานใน Roblox นะคะ ขอสารภาพอย่างหนึ่ง
Holy shit
แบบเนี้ย เป็นแบบที่สนุกนะ แต่ไม่ค่อยได้มาแค่นั้นเองน้องนัท
อือหือ
ไม่ใช่อะไรกันว่ากองทัพหัวจะตายอยู่แล้วต้อนไก่ มินิเกมต้อนไก่ ให้เราไล่ไก่เข้าคอกเราหรือไง โอ้ มัน
เราต้องต้อนไก่เข้าฟาร์ม
เราต้องต้อนไก่ให้ได้มากที่สุดหรือเปล่า
ใช่
ไม่รู้สิ ไหนลองดิ ไม่ได้เล่นนานจนลืมละ
อ๋อไล่ไก่เข้า
อ๋อไล่ไก่เข้า อ๋อ เขาสาธิตวิธีให้ดูก่อน เราเดินยังไงอ่ะ อ๋อ นี่ไงเดินแล้ว ไก่ ไป อ๋อ มันผลักได้นี่เอง อ๋อ มันไล่ได้
เราจะได้หนึ่งตัว
เข้าไปสิ เข้าไปสิไม่งั้นฉันจะกลับแกกินเป็นไก่ต้มบาร์บีคิว5ดาวเชียวนะ
เราจะได้สองตัว
ไก่บาร์บีคิว5ดาว โอ้ยไอ้ไก่บ้า ไอ้ไก่ผี แกจะไม่เข้าคอกคนอื่นทำไม ไอ้ไก่ผี
ไก่สีน่าจะได้คะแนนเยอะ
แล้วไก่มันไม่เข้าคอกคนอื่นหาเป๊ะนะ ไป ไอ้ไก่ผี เอาคอกฉันไปซะ ทำไมมันหนีอ่ะ ออกมา ออกไป เข้าคอกไปซะ โอ้ย ได้แค่อีกหนึ่งเอง โอ้ย
เดี๋ยวคุณได้รับ30 เหรียญ
โอ้ my god
นัดได้ห้า
ทำไมได้กัน10ตัวเลยเหรอ
นัดได้ห้าตัว
พี่ได้แค่2เองอะไก่เป็ด
<laughs>
ไอ้ไก่บ้าแกทำให้ฉันดูแย่
นัดได้ไก่ห้านัด
ฝนลาวาแมปโดย Warty Shining Castle
ตายแล้วอันนี้น่ากลัว เดี๋ยวเราต้องเข้าไปใน
ให้เสียงภาษาไทยโดย บริษัทเท้าเหม็นไม่จำกัด
ฮะมันเขียนไว้อย่างนี้เหรอ
เปล่า <laughs> พี่พูดเอง
ระวังนะไอ้ตัวนี้มันอันตราย
อันนี้คือเล่นไงอะ
อันตราย จงเอาชีวิตรอด เราจะลง
ฝนลาวา ฝนลาวา มองดิ มันคือฝนยังไงวะ
มันจะลงมาเป็นจุด ใช่ มันจะลงมาเป็นจุด มันจะลงมา
โอ้ไม่ใช่ฝนอุกกาบาต
ต้องระวัง
อุกกาบาตชัดๆนัดว้าย ไม่เรียกฝนแล้วเขาเรียกอุกกาบาตแล้วจ้า อุกกาบาตมาแล้วระวังให้ดีอย่าโดนมันทับเชียวไม่งั้นคุณจะแหลกสลายเป็นสองคนที่เป็นอย่างนี้ ว้ายแม่ทำไมมันเยอะจังอะ โอ้ยเอาชีวิตรอดยากมาก ต้องอยู่ยังไงให้มันรอดเนี่ย
โอ้โห มีต้องหาฝน
โอ้เยี่ยมมากพวกเรารอดนะ ตอนนี้พี่ปีนต้นไม้
โอ้หรือชื่อกระสุน
กระสุน 8ทิศฮัลโหล
ตายอันนี้นะไม่รู้
อันนี้พี่ไม่รู้จักอ่ะ
ใช่นะก็ไม่
เป็นด่านใหม่ที่อัปเดตมาเหรอ
น่าจะใช่
ระหว่างที่เราไม่ได้เล่นนาน ด่านใหม่เหรอเนี่ยไม่เห็นรู้เลย
น่ากลัวเหมือนจะ
What is Shining Soon อีกแล้ว
ห้ามโดนกระสุนเข้าใจแล้วโอ้โหห้ามโดนกระสุนเลย
แล้วกระสุนมาตรงไหนอะ
มันจะน่าจะแสดงตำแหน่งก่อนนั้นจะพุ่งมานะ
เห็นด้วยแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบหลบหลบ
มันจะช้าอยู่มันช้าอยู่น่าจะ
โอ้โห3 ลูก
หลัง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 
เห็นแล้วข้างๆด้วยจ้า
ตาย
หลบดีๆแล้วกันนะ
ระวังนะ หลังหลังหลัง
หลบดีๆแล้วกันโอ้โห
ด้าหน้า
my god โอ้โห ต้องมีสติเสมอนะเนี่ยไม่งั้นตายแน่เลยดูทรง
หลังหลังหลังมีหลังมา
ดูอยู่โอ้ my god โอ้โห
โอ้ ตายแล้วคนตาย
โอ้โห
โอ้หนีชิน
my god ไม่นะ จะทำกันอย่างนี้ไม่ได้ ว้า อุ๊ยเพื่อนนายทำนะ
มีคนตุยเยอะมากอ่ะ
โอ้ยตั้งสติไม่ทันแล้วต้องหลบฝั่งไหนก่อน
ไม่กลัวมันจะตาย
มินิเกมมาแล้วจ้ามินิเกมพื้นดินไม่สมดุลฮัลโหลมันไม่สมดุลยังไงอะอย่าบอกนะสุดขึ้นสุดขึ้น
พี่เอิร์ธเห็นอะไรบนหัวนั้นไหมอ่ะ
ไหนหรอ ไม่เห็นนะ
แต่ว่ามันแต่ไม่รู้อ่ะแต่ทำไมเขาถึงพิมพ์บะ นะมันดีไม่สมดุลอ๋อนั่นจำได้แล้วมันเป็นไงมัน
พี่ไม่รู้
จะโผล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะ
แล้วมันก็จะดันลงไปใช่ไหม
เนี่ยใช่
มันไม่สมดุลมันเป็นแผ่นดินไหว
ใช่นี่ไงมันจะมีกระพริบมันจะมีกระพริบแสงนี่ทั้งไอ้กุกบาททั้งไอ้นี่มันรวมกันเนี่ย
นี่ไง มา เรียกง่ายๆคือศูนย์รวมความบรรลัย
ระวังระเบิดน้อยหนาด้วยนะ
พี่ขอเรียกว่า
ไอ้ตัวโล่งๆนี่มันจะมีหลุม
นายพี่ขอเรียกว่าศูนย์รวมความบรรลัยแล้วกันนะ
เชิญตามสบาย
บรรลัยจริง บรรลัยแบบสุดยอดเลย
ใสๆให้รีบหลบไปไกลเพราะว่ามัน
หลบแล้วเนี่ยโอ้โหนัท น่ากลัวจัง ยังไม่ตายโว้ย
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนว้า
ว้าว พี่ทำใจไม่ได้
<laughs> มันน่ากลัวนะเนี่ย
ก็น่า กลัวไงพี่ถึงบอกเนี่ย ศูนย์รวมความเป็นไร ยังไม่หยุดอีกมัน เอ้ยหยุดเย่รอดน้ำยาลบหน้า ขออนุญาตขายของค่ะน้ำยาลบหน้าตรามินิเกมลบหน้าได้ทั้งหน้าเดี๋ยวรอดูสักพักเดี๋ยวก็จะได้ผลเองวงเล็บยังไม่ใช้ตอนนี้น่าสงสารจริงๆเราช่างน่าสงสารจริงๆห้องทรมานไฟฟ้าโอ้
ได้ กับการที่แข่งขัน
my god นัด
ฮะ
ทรมาน
น่ากลัว
ไง
ทำยังไงเล่นไม่เป็นอ่ะ
หนาวอ่ะ โอ้ยเราอยู่ในอุณหภูมิติดลบ
ปิดพัดลมละปิดพัดลมให้เถอะพี่
นัดจะต้องปีคนนั้นเป็นคนเปิด
แล้วอย่างนี้เราจะเล่นยังไง
ห้องทรมานไฟฟ้าเขาให้
กด
รีบกดมาทันทีเพื่อเลี่ยงไฟฟ้าช็อตอ๋อมันจะมีขึ้นมาให้ถูกป่ะแล้วเราให้เรากดทันที เราต้องได้ไปกด
วัดเดอะ
นะถ้ามันนี้ขึ้นอ่ะเราต้องไปให้ทันไม่งั้นเราจะโดนช็อต
นัทไม่รู้ไม่อธิบายก่อนที่นัทจะตายอ่ะ
ตอนนี้พี่กำลังสู้
ถ้าพี่เอิร์ธชนะแล้วบอกนะจะไปเล่น Free Fire ก่อนหนีละ
อีกนานเลยกว่าจะรอดคิดว่าโดนช็อตแน่
คนสุดท้ายคือพี่เอิร์ธ
จริงเหรอ
ขอให้ตาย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 
งา อึบ อึบ
อยากจะรู้ว่ามันเล่นยังไงอ่ะ
อึบ อึบ
จึ๊บ อะจึ๊บ
อึบ
อะจึ๊บ
อึบ อึบ
อะจึ๊บ อะจึ๊บ
อึบ อึบ อึบ
เหมือนมาริโอกำลังเล่นอยู่เลย
อ้า ชนะเฉย
มึงเป็น พี่เอิร์ธอ่านในแชทแล้วอย่าลืมเซ็นเซอร์ออกด้วย
ดูแล้ว มานัดเราอยู่ทีมเดียวกันเราต้องไปเอาลูก
นะอยู่สีแดง
นัดฟังนะเราต้องไปเอาลูกบอลมาคืนทีมเรา
ไม่เราต้องเอาลูกบอลใส่น่าจะเป็น
เก็บลูกบอลให้จำนวนเท่าที่คุณจะทีมคุณจะทำได้แล้วเราไปดันเข้าฝั่งเราไปดันเข้าฝั่งเราแล้วไปดันเข้าฝั่งเราแล้วเขาไม่ให้ดันเข้าฝั่งนู้นนะเขาให้ดันเข้าฝั่งของเราเองนะนัด
จำนวน ดันไปดันไปพี่เอิร์ธดันไปดันไป
พี่ดันอยู่พี่ดันอยู่เข้าไปลูกนึงละ โอ้ยนัด
เอาเข้าไป เดี๋ยวนะดันเองเดี๋ยวนะดันเอง
เบียด พี่จะดันล้อข้างนะโอเคว้ายทำไมพี่ตกเองล่ะ
ขึ้ <laughs> นมา
เดี๋ยวพี่จะไปดันตรงนั้นนะนัด
ศัตรูพยายามจะดัน
จึ๊บ จึ๊บ
คุณผู้หญิงอย่ามาวางครับคุณผู้หญิง
จึ๊บ โอเค นัดไปไปไป
มาแล้วไปดัน
เดี๋ยวพี่ไปดันอันนั้นของพี่ของเรา มันต้องเป็นของเราเท่านั้นอย่าเอาป้ายนู้นมาบังฉัน อย่านั่นแหละนั่นแหละดันไปฝั่งเราดันไปฝั่งเรา มันจะลงฝั่งมาแล้วต้องไปเอาออกไม่ได้เลย
เฮ้ยไอ้นี่มาป่วน <laughs> เฮ้ย
พี่ นะพี่จะเอาไปฝั่งเราพี่เอาไปฝั่งเราไม่มันดันลงไปแล้ว มันเอาขึ้นไม่ได้ด้วย ฝั่งนี้ต้องเป็นของเรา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  เสมอกันอีก7 ลูก เยี่ยม อุ้ยสองลูก
โอ๊ยฝั่งนั้นมันกำลังยกไปได้มันมีไอ้ตัวหนึ่งมาขวางอ่ะ
โอ้งั้นขอด่านสุดท้ายจริงๆแล้วกัน
ทุกคนทีนี้พวกเราจะไปเล่น
ขอด่านสุดท้าย
Free Fire ฝึกฝีมือกันแล้วเนาะ
แสงนำทางห้องบูชายัน
เป็นยังไงล่ะ
ไม่รู้ไง
อย่าลืมอ่านกฎมันก่อนเข้าด้วย
แง่ ไม่นะเราจะโดนบูชาเลยนัด เราจะโดนบูชายัน
ใช่แล้วไม่อยากเลยค่ะเดินตามแสง เดินตามแสงที่กำหนดให้
ในแสงไม่เห็นแสง
เป็น
ในแสง
เดินตามแสง
ในแสง
เห็นไหม
ทางนี้เหรอตามเพื่อนหรือเปล่า ตามเพื่อนอย่างเดียวตอนนี้ไม่รู้ โอ้แม่
โอ้น่าเกือบตกอ่ะ
ก็พี่มองไม่ทันนะพี่ตามเพื่อนอย่างเดียว
เอ้ยมีคนผลักนะ
มันผลักได้ด้วยเหรอ
พี่เอิร์ธผลักนะน่ะชนนะตอนนั้นนั่งอ่ะ
พี่ยังไม่ได้ผลักเลย พี่ไม่ได้ผลักเลย
ไม่พี่เอิร์ธตามตูดแล้วคือพี่เอิร์ธไม่เห็นเหรอนะกำลังนั่งอยู่อย่าชนต้อง
โอ้ my god พี่เกือบโดนผลักแล้ว
พี่เอิร์ธผลักนะ ใจร้ายมาก ลงไป
นี่เหรอ อันนี้คือพี่ไม่ได้ตามอะไรเลยนะพี่เดินตามเพื่อน
ใจร้าย
อ้าวเขานับแค่คนเดียว
ชนะแค่คนเดียว ไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย
งั้นโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นั้นถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย